สวัสดีค่ะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร CATซิ่งจ้า morning กันในยามเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะคะ ทุกคนค่ะเราได้ตัดรถหกล้อเข้าแล้วหกล้อเข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ
มาแล้วนะ วันนี้ไงวันแรกครับ
อ่าเอาวันนี้วันแรก
บรรยากาศบรรยากาศแจ่มใสบ่มีขี้ฟ้าเลยครับ
อ่าบรรยากาศแจ่มใสไม่มีขี้ฟ้าเลย
ใสเจ้า วันนี้ฟ้าใสครับ
อ๋อวันนี้ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสเจ้าเลย
โอเคค่ะ
บ๊อบบ๊อบบี้ไอ้ กรมอุตุบอกว่ามันจะทิ้งช่วงสามเดือนครับ
เงียบ โอ้สามเดือนเลยเหรอ
ครับ
โอ้ โหโอ้
แต่อาบอนี้เราสัญญาครับ เดือนครึ่ง เฮ้ย มันราศีเล่นคะแนนด้วยอ่านเลยครับพร้อม มันไม่ได้เพิ่งไปบอกอันเทศใจไว้นู่น เดี๋ยวได้จะบอกมัน
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้ ถามว่า ถามว่าพี่สมชายกำลังโยนดินแล้วทีนี้หัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าก็ต้องไปดึงแล้วพี่ชายน่าจะต้องมาขุดดินแทนหัวหน้าจร๊ยนะคะ
ลูกมา
น่าจะเป็นเขาโครงแบบนี้
ลาจากที่ยาเรื่องกระบะนู่นงอจากใจ
เออ
มันยังมาคิดได้เล็กน้อย เอามันมีเงินก็มันยังมาซื้อ พอมันขายอยู่ได้เงินมาขาย
นี่ยายดำเก่งยายดำเปิดปั๊มตั้งสามปั๊ม
โอ้ยบ่เก่งจะได้
ยายดำเก่งมากโอ้ยดูว่ะ
โอ้ยผูกอ้อยจนว่า
ถูกแดดถูกแดดอันนี้ทำไมมันคืองามแท้
สวยสามสี่
เออ
น้องใหม่น้องใหม่
เอาละบาทแต่สองท่านนั้นมาเองว่าเบิ่งสิ โอ้ย ผมจากทางพ่อขึ้นไปนู่นกันเลยผมโยนเดี๋ยวผมโอนนะ ถึงพ่อเลยนะ
สวยมากเลยเนาะ โอ้ยหมอตาล
อันนี้จะให้จนไปลงอาสาเอาขนาดเกียรติแล้วถอยลง
เทไม่ไกลนะคะเนี่ยวิ่งจากตรงนี้แล้วก็ นี่ตรงที่รถ รถไอติมวิ่งตรงนู้นเลย เอฟ ซี จ๋า
วิ่งขึ้นแบบสบายสบาย
ก็ถือว่าตรงนี้มันแน่นนะ เหลืองอารามงามแท้ของเฮียเนตรนะคะไร้สังกัดดังซึ่ง ป๋าบอก
ห้ามอยู่
ป๋าบอกแล้วใช่ไหม เนี่ย ดูนะเทตรงนั้นแหละ เอฟ ซี ดูอ่ะ
ไอ้แกมันอยู่นี่แหละมันสวยแล้วเดี๋ยวจะเห็นข้างสวย แค่นี้ไม่เหลือนะตีเลยกว่าห้าเนี่ย
เสียงโคตรเพราะเลยทำท่อใหม่
หืม
เสียงโคตรเพราะเลยครับ
ทำท่อใหม่
ว่าอันนี้มันจะมีเสียงแตกๆไง
อ๋อเออ หน้าที่ของฝ่ายเย้ยวันนี้
อย่างสวยอ่ะ
ภายในโคตรหรูอะเนาะ แต่ตระกูลนี้ก็สวยนะฉันชอบนั่งเขา
หน้าตัวใหม่นะไม่ได้ปลาดุกตัวเก่า
อันนี้หน้า
ปลาดุกถ้าปลาดุกตัวเก่ามันจะไฟไฟส่องตามันจะอยู่ด้านล่าง
อันนี้หน้าเขายิ้มสวยเลยอะ
ยิ้มชู่ไง ยิ้มสลางงาใส
อ๋อมาแล้ว ต่อหางกันมาแล้วจ้ะเมืองตะลุงผักสดนะคะเขียวมิ้นครบทีมแล้วค่ะมีเขียวมิ้นมีเหลืองอารามแล้วก็เอ่อเดอะเรดนะคะมาแล้ว ไป ดันไปดันไปเลยโอ้โหเสียงอ่ะทุกคนจ๋าดูเสียงสิ โอ้โหนิ่มๆจ้าอ้าวไปถอยไปเลย เขียวมิ้นนะคะทำหน้าที่ อ่าวันนี้ได้มาเล่นโคลน เราพาทีมงานเราเริ่มเล่นโคลนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ได้นะ ต้องรีบเล่นค่ะ เพราะว่าเอ่อกลัวฝนอย่างเมื่อวานนะคะ มืดมาเลยนะ เอฟ ซี จ๋ามืดมาแบบโอ้เป็นตะยานนะอืม แต่ก็ผ่านพ้นไปนะคะ ไม่มีไม่ไม่ไม่โดนฝน แค่รินรินแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ไปแล้ว เออ เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ที่ไหนครับ
ให้ให้โอกาสถามซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ
แจ็คมาทำอะไร
ใช่ไหมคะ
ไหนครับ
ให้โอกาสถามอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ไหนครับ
วันนี้เอาให้เต็มกระปุกนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม เต็มนี้ผมจะไม่ทำงานกลางวัน
เอาเต็มกระปุกนี้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอ้โห ล้างบ้างนะรถน่ะ
ล้างอยู่
ล้างอยู่เหรอ ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ก็ล้างอยู่มันไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนล้างเลยอ่ะ เออเช็ดเช็ดถูๆหน่อยนะรถน่ะ
อะไรนะ
เอ้ย โอเค สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ไปอีกแล้ว นี่ คันสีแดงมาแล้วมาแล้ว อันนี้โทรถาม อันนี้ห่อมาจาก ห่อมาจาก สวัสดีครับห่อมาจากไหนนะ แมงแมงมุดอ๋อห่อมาจากแมงมุดจากอำเภอทางด้านสุรินทร์นู่นเนี่ยค่ะห่อมาจากนู่นเลย โอ้โห เหยียบมาซะเฟี้ยวฟ้าวเลยนะคะ มาเล่นตมใช่ไหมคะ อยากเล่นไหมอ่ะ แต่แต่เล่นไม่ไกลก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะก็เทเทไล่ขึ้นไปแล้วกัน เดี๋ยวเจ๊พึ่งก็ไปไปไปโบกค่ะ เดี๋ยวไปตอนนี้ให้ไปเยอะทำหน้าที่แป๊บหนึ่งค่ะโน วันนี้ก็น่าจะจบที่สี่คัน หรืออาจจะห้าคันไม่รู้นะคะคอยดูว่าจะแบบไหนประมาณไหนเนาะ เอออ่ะ จวดขึ้นไปเลยค่ะ จวดขึ้นไปเลยโอ้โห เสียงแน่นๆหนึบๆไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว อ้าว เที่ยวแรกเที่ยวแรกเที่ยวแรกของ ของคันสีแดงจึงขึงพันว่าถ้าเสียเนก็จะเรียกว่าแดงจึงขึงนะคะ ส่วนเจ๊พึ่งก็จะชอบเรียกเขาว่า The Red นี่ The Red สีแดง สวยงามจ้า
เจบอกปุ๊บผมมาปุ๊บเลย
เมื่อเช้าเหรอ
นึกว่าเขาวิ่งแต่เช้า เจบอกว่าหัวหน้าจะโดนออกจากบ้านแต่หกโมง
โอ้ยวันนี้หกโมงยี่สิบ
ผมมาถึงนี่หัวหน้าจะโดนมาถึง
เออ ออกมาจากบ้านหกโมงยี่สิบอ่ะ
ผมมาถึงนี่เกือบเจ็ดโมง
หัวหน้ามาเร็วเกิน
รถมีงวดเหรอ
เอารถไม่งวด ช่างกดดันซะเหลือเกินอ่ะไป ดันไปดันไป
เก่งสองพันห้าแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับหัวหน้าจรอยแท็กซิ่งค่ะ <laughs> ฉันอยากผลักเธอให้ไปเล่นโคลนมากเลยนะเองนะ ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะผลักเธอให้ไปเล่นโคลน นี่ออกไปแล้ว
ไม่น่าข่าวใส่อ่ะ
คนมีความรักหน้าตาสดใส
ใช่ไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปอีกสักสามชั่วโมง เดี๋ยวจะเพิ่งจะมาถ่ายให้ชมอีกสักคลิปนะคะ จะได้เอ่อดูการ จะได้ดูการเอ่อพัฒนาว่าไปได้เร็วสัก
พี่ต้อมพี่ต้อมน่าจะมามั้งเนี่ย
นะคะโอเค
กูก็เสียสูงได้เก้าสิบเที่ยวอ่ะ วันเดียวอ่ะ หมอตานะ
ออกมาหาเงินเนาะรถมัน
โอ้ยังมานะ
รถมันรถมันนี่แหละ
วิ่งนาปากบ่อนี่แหละ
ออกมาแล้วให้ได้งานสิแหละเอ้าเมื่อวานก็มาถามเนาะ
เก้าสิบเที่ยวอ่ะ
เอ่อได้วิ่งดินไหมเอ่อจะได้ดินวิ่งไหม เขาก็มาแบบว่าคืออยากอยากจะมาขอวิ่ง
ไม่อยากไปไกลบ้าน เขาไม่อยากไปไกลบ้าน
ทีนี้ก็เลยพี่จอยเลยบอกว่ายังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวให้ให้เบอร์โทรไว้แล้วกัน เออเพราะว่าพี่พึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้เมื่อเช้านั่นแหละพอพอพี่จอยโทรมาบอกว่าอ่าตัดรถเข้าเด้อ เราก็เลยเออก็เลยนั่นแหละคิดเห็นว่ามีหมอตาลแล้วก็มีทางนี้สามคันสี่คันพี่โจอยบอกว่าเอาโทรบอกน้องน้องตาลด้วย เราก็เลยเอออ่ะโอเคตกลงตามนี้ โอ้โหหมานจริงยอมรับว่าหมานจริงน้องมาถามแล้วได้งานเลยอ่ะธรรมดาที่ไหน
ทุกทีไม่ได้เด้
ไม่คือแบบมันมันพอดีประจวบเหมาะเลยอะนะ อืม
ไม่แกเสียสูงไปวิ่งไกลมั่งแกก็ไม่อยากไกลบ้าน แต่แกก็วิ่งอยู่กับทีมงานเสียสูงนั่นแหละ
นะ อ๋อ ส่วนสมชายก็ เอ่อ จวกจวกจำจำอยู่คนเดียวทางนู้นแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอเค อ่ะเจ๊พึ่งก็จะ bye bye ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายการทำงานของหัวหน้าจรอยให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ bye bye สวัสดีค่ะ